สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยมาพบกันอีกแล้วนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ สวัสดีปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ วันนี้เรามาเริ่มขายของกันดีกว่านะคะ มีมาฝากเยอะเลยนะคะ วันนี้ประมาณสัก9ผืน10ผืนได้นะคะ ก็เป็นซิ่นลายตะว้าอย่างเคยนะคะ ซิ่นลายตะว้าของเรากำลังเป็นที่นิยมนะคะ งานทอมือค่ะ เอามาผืนแรกเลยนะคะ เพราะว่าเรามีหลายๆผืนนะคะ แล้วก็ทุกผืนจะมีของแถมนะคะ ช่วงนี้เรายังมีของแถมอยู่นะคะ เป็นแมสผ้าทอนะคะ อาจจะเป็นผ้าหมักโคลนหรือตีนจกนะคะ ก็มาชมกัน เห็นไหมคะ เรามีของแถมให้นะคะ มาผืนแรกกันดีกว่านะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ เป็นผ้าทอมือนะคะ วันนี้มีสีใหม่นะคะ เป็นสีตะกั่วหรือสีเทานะคะ สีเงินนะคะ ก็ต่อด้วย จกเชิงแดงเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมคือเป็นสีใหม่ๆเพิ่มเติมมานะคะ สีสวยๆนะคะ ราคาก็เท่าเดิมนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,650 เป็นราคาโอนเงินนะคะ เก็บเงินปลายทางก็เพิ่มอีก 50 บาท เป็น 1,700 บาทนะคะ สีเทาเงินนะคะ สีเทาเงินค่ะ สีเทาเงินนะคะ มาผืนที่2กันดีกว่านะคะ ผืนที่2จะเป็นสีปูนแห้ง หรือสีอมกะปินะคะ สีปูนแห้งนะคะ ก็จะเป็นหัวแดงเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือสีสวยสวยเห็นไหมคะ สีปูนแห้งค่ะ นะคะ มีหลายผืนนะคะ งานทอมือจะดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เนื้อผ้าละเอียดนะคะ แล้วก็แน่นนะคะ ความแข็งแรงมันมีอยู่แล้วนะคะ สีคมชัด นะคะ ตีนจกเป็นงานทอยกดอกค่ะ ไม่ใช่งานขนเม่น ราคาก็จะถูกลงนะคะ 1,650 ทุกผืนนะคะ วันนี้ สีไม่ซ้ำกันสักผืนนะคะ คลิปนี้ นะคะ สีเขียวมะนาวค่ะ สีเขียวมะนาวนะคะ เขียวมะนาวเป็น ต่อด้วยซิ่นลายตะว้า สีเขียวมะนาวเห็นไหมคะ สวยๆ เขียวนี่เลย เขียวนี่เลยนะคะ เชิงก็จะมีความอมเขียวอยู่ด้วยนะคะ สีเข้ากันค่ะ เชิงก็จะมีความอมเขียวนะฮะ ดอกก็จะแมทกันนะคะ 1,650 นะคะ ไปกันไวๆนะคะ สีงาช้างเหมือนเคยนะคะ สีงาช้างที่เคยขายดีมากนะคะ ก็มีนะคะ คลิปนี้ไม่พลาด สีงาช้างหรือสีครีม นะคะ ซิ่นลายตะว้า บ้านหาดเสี้ยวนะคะ บ้านหาดเสี้ยวก็คือหมู่บ้านที่อยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัย เป็นหมู่บ้านที่ทอผ้ากันมากที่สุดนะคะ ซิ่นลายตะวะสีครีมหรือสีงาช้าง จก นะคะ เป็นจกเป็นงานทอยกดอก นะคะ ต่อไปสีโอวัลตินนะคะ สีหวานหวาน คลิปนี้สีสวยทุกผืนเลยนะคะ อยู่ที่ท่านเลือกใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ สีโอวัลตินนะคะ เชิงก็สวยๆนะคะ เชิงสวยงามมากเลย สีโอวัลตินนะคะ สีออก กากีกากีโอวัลตินนะคะ สวยค่ะ สวยทุกผืน อยู่ที่ว่าใครจะเลือกเป็นคนแรก คนแรกก็ได้ไปนะคะ สีโอวัลตินค่ะ ออกกากีออกโอวัลตินนะคะ 1,650 เก็บเงินปลายทาง 1,700 บาท นะคะ มีของแถมทุกผืนนะคะ อันนี้สีเขียวหัวเป็ดค่ะ สีหาดเสี้ยวเลยนะคะ สีเขียวหัวเป็ดค่ะ นะคะ จะอยู่ประมาณนี้ เขียวหัวเป็ดนะคะ เชิงก็เป็นเชิงแดงนะคะ ไม่แดงมาก เขียวหัวเป็ดนะคะ หัวซิ่น ท้ายซิ่น สวยๆค่ะ 1,650 เก็บเงินปลายทาง 1,700 นะคะ อันนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ สีโอรสออกส้มๆอ่อนๆ สีโอรสเห็นไหมคะว่าเรามีสีสวยๆทุกผืนเลยนะคะ สีโอรส ส้มอ่อนๆนะคะ สีส้มอ่อนๆ สวยๆทุกผืนเลยนะคะ ส้มอ่อนๆ เราพยายามจะให้เห็นทุกมุมจะได้เห็นสีสันที่แตกต่างนะคะ สีส้มอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ สีส้มอ่อนๆสวยนะคะ สีหวานๆ 1,650 ทุกผืน เก็บเงินปลายทาง 1,700 บาทนะคะ อันนี้สีดำค่ะ สีดำนะคะ สีดำ ตัวซิ่นสีดำ เชิงสีแดงเหมือนเคยนะคะ ลายตะว้าบ้านหาดเสี้ยวค่ะ นะคะ ราคาเดียวนะคะ ซื้อหน้าร้านก็ราคานี้นะคะ เก็บเงินปลายทาง 1,700 บาทค่ะ สีดำนะคะ สีสวยทุกผืน เรามีภาพนิ่งให้ดูท้ายคลิปนะคะ ติดต่อกันมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะคะ บันทึกเบอร์ก็จะไลน์มันก็จะขึ้นมา เราก็คุยกันทางไลน์ก็ได้นะคะ สีม่วง ม่วงอ่อนๆ ม่วงดอกมะเขือนะคะ เชิงก็จะเป็นเชิงเหมือนเคย เชิงสีแดง สวยงามมากเลยนะคะ สีม่วงค่ะ ม่วงอ่อนนะคะ คลิปนี้สีหวานทุกผืนนะคะ คลิปนี้สีหวานทุกผืนค่ะ มี9ผืนนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืม ติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ถ้าดู ชอบผืนไหนรีบจองนะคะ หมดไวค่ะ หมดไวนะคะ ก็คือเป็นงานทอมือของท้องถิ่นนะคะ ซิ่นลายตะว้าบ้านหาดเสี้ยวของพื้นที่เลยนะคะ ก็ สั่งจองกันมา ในหน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอก็ได้นะคะ ท่านใดที่เล่น Facebook นะคะ ก็ไปชมที่ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ เราพยายามจะทำคลิปให้ชมทุกๆวันนะคะ พยายามจะไม่ให้ขาดสักวันนะคะ ก็รับชมกันได้ทั้งหน้าเพจแล้วก็หน้าเฟซนะคะ YouTube Line นะคะ เราพยายามจะโพสต์รูปให้ดูกันทุกวันค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ